ถวายตามปกติเดือนละหนึ่งกล่องพูดเนี่ย เป็นครูเดือนก็เดือนหลายปีมาแล้ว <coughs> พอกูเป็นตัวแทนเนี่ยโยมแม่ก็ยังอยู่กรุงเทพ หนึ่งกล่องเนาะโมทนาสาธุ ทิศโจโจ้ประเทศสวีเดนบัน ได้ส่งนมวีฟิตเนาะน้ำนม ข้าวกล้องนี่สูตรน้ำตาลน้อยนี่ จำนวนสองลัง <coughs> ถวายหลวงตานี่เนาะราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท เนาะอนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุและนอกจากนั้น คุณแม่แดงจิปาถะเนาะพร้อมญาติญาตินี่ถวาย ยาหยอดตาหลวงตานี่ ยาหยอดตาแบบหนืดนี่สองหลอด น้ำตาเทียมอีกหนึ่งกล่องเนาะจึงขออนุโมทนาสาธุ <coughs> นอกจากนั้นพระ รัฐนนท์ มหพโลเนาะ วงเล็บ <coughs> พระออดี้ <coughs> บ้านอยู่จิกดู โยมพ่อหมีโยมแม่หน่อยเนี่ย เพิ่นไปอยู่พูนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพิ่น <coughs> ค้าขาย <coughs> เป็นพิเศษพิเศษเนาะ ไปเถอะก่อนหลวงตาแล้วเว้ากับลูกไส้ลาเพิ่น ผู้อ้วนๆใหญ่ๆนี่ พอเพิ่นเคยอยู่กับหลวงพ่อวัดพระธาตุพนมอุปถัมภ์บำรุงเพิ่น ในที่สุดเพิ่นก็เลยไปบวชอีหลียังว่า หม่อมดีนะ <coughs> บวชแล้วหลวงตาว่าตั้งใจเรียนดีได้ละเด้อว่ามันมากราบสองเทื่อแล้ว ก็เลยเรียน <coughs> บาลี สอบเลยผ่านประโยคหนึ่งสอง ปีนี้สอบปีเดียวได้นี่ <coughs> บอกคือมหาหิงเนาะสี่ปีจังได้ <laughs> ประโยคสามกับสี่ปีจังได้ <laughs> เนาะอันนี้เป็นสอบปีเดียวได้อย่างสินะ เพิ่นมาเยี่ยมมือหัน <coughs> เพิ่นเอาใบ วุฒิบัตรที่เพิ่นรับมานั่น ให้ ให้หลวงตาสาธุนำจากสินะ ถวายเพิ่นก็เลยถวายบำรุงท้ายขันหลวงตานี่ ห้าร้อยบาทมะละกอห้าถุงเข้าโรงครัวเนาะ อันนี้ยังขออนุโมทนาสาธุ จะว่าเพิ่นขี่รถมาให้เบิ่งพอดีอย่างว่า <laughs> มาเจติเนาะ สองล้านปลายพุ่นนะ บ่แม่นธรรมดา เพิ่นว่าดีดีหลวงตาคันสิเอาตัวนี้เอาโลดว่าซั่น ผมซื้อมาหกปีแล้วเพิ่นว่า รถดีดีอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดี โอ้ว่าซั่นว่าหลวงตาว่าเนาะ <coughs> อ้าวต่อไปก็ครอบครัวไพริศ พ่อเพชรแม่ปอเมื่อก่อนพุ่นนอไพริศ พี่ชายพี่สาว ทิดบุญหลาย นอ ทำบุญบำรุงบวรพุทธศาสนานี่ก็จำนวน หนึ่งพันสามร้อย บาท มะม่วงอีกห้าเข่งใหญ่ พุ่นน่ะ นอ เพิ่นเอามาถวายเมื่อก็เลยเดี๋ยวคุยกันจักหน่อย นิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้นโยมกฤษดาวดีศรีเชื้อ พร้อมครอบครัวอุบลราชธานี ทำบุญบำรุงบวรพุทธศาสนานี่สี่ร้อยบาท อันนี้เพิ่น มาสนทนาธรรมนำ ได้ได้สนทนาปราศัยธรรมะเพิ่นเราป่ามาปล่อยน้ำจังสินะ นอนอกจากนั้น <coughs> พระอธิการเกรียงไกรกิติสัทโธ วัดถ้ำปู่จานตำบลร่มเกล้า อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร เพิ่นมาปฏิบัติธรรมญาติโยมมารับ ร่วมสร้างพระพุทธโคดมนี่ห้าร้อยห้าสิบห้าบาท ถวายภัตตาหารสังฆทานนี่สามร้อยบาท เนาะค่าน้ำค่าไฟเนี่ยบำรุงท่าขานหลวงตาก็สามร้อยบาท รวมเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทอุทิศให้บิดามารดาผู้มีพระคุณ ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ เมื่อวานนี้ที่ขวัญมา เพิ่นตั้งจิตตั้งใจ อยากเสดบุญพิเศษในจิตในใจกับแม่บ้านเพิ่นจักหน่อยเพิ่นว่า เพิ่นปรารภไว้แต่ก่อนพุ่น เมื่อวานเพิ่นเลยมาปรึกษา เด้อมหาพงษ์พันธ์ พิจารณา วันที่สิบห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เพิ่นนิมนต์ <coughs> นิมนต์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อของเฮานี่หกสิบกับหลวงตาว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> บ่เคยจักเทื่อว่าซั่น เฮ็ดสองมาสองเทื่อก็บ่หลายธรรมดาว่าซั่น แต่ว่านี่เทื่อที่สามเพิ่นมีดินมีหยังต่างๆดินใหม่พร้อมว่าซั่นเพิ่นว่านะ เพิ่นเฮ็ดศาไว้เฮ็ด ศาลาพักไว้หยังต่างๆเพิ่นเฮ็ด ก็เลยอยากนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปเมตตา เจริญพุทธมนต์จักน้อย บิณฑบาตฉันในบาตร พุ่นน่ะ เพิ่นเลยว่านิมนต์ครูบาอาจารย์พาถวายสังฆทานเด้อว่าซั่น คือถวายอยู่วัดบ้านเก่าบ่อนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า เออก็มิตรเออที่ไปบอกมหาพงษ์ดอกว่าซั่นมหาพงษ์พาถวายว่าซั่นหลวงตาว่า เพิ่นก็ดีใจยังว่า ไปฮอดปุ๊บเพิ่นเขียน อันแผนที่ให้พร้อมผู้ใด เข้าไปฮอดนี่ก็ลงจากรถแล้วก็ไปเข้าศาลาหมองนี่หมองพัก ล้างมือล้างหยังเข้าห้องน้ำห้องในเรียบร้อยก็อุ้มบาตรออกมาตามถนนแล้วก็บิณฑบาตไปเพิ่นว่า พอบิณฑบาตไปแล้วไปฮอดแล้วก็แวะเข้าบัดนี้ว่าซั่น เพิ่นจัดที่พักไว้เรียบร้อยเบิดนะนั่งเป็นแถวเป็นแถวเฮ็ดคืออยู่วัดป่านี่เพิ่นว่า แล้วแล้วก็ไหว้พระรับศีลเจริญพุทธมนต์จักหน่อย <coughs> แล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ พิจารณาอาหารแล้วก็เฮ็ดคือเฮาสมัยแรกๆนะ ส่งกันไปแล้วตักแล้วก็ส่งไปตักแล้วก็ส่งไปจังซี่นะ เพิ่นสิเป็นแถวเป็นแถวไว้ <coughs> กับครูบาอาจารย์ทางวัดเพิ่นนั่น วัดป่านั่น จักหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็นิมนต์หลวงตาเว้าธรรมะเพิ่นว่า ธรรมะครูบาอาจารย์จัดแล้วก็พากันฉันหลวงตาว่าเพิ่นฉันแล้วหลวงตาเว้าธรรมะแล้วก็ กรวดน้ำรับพรเพิ่นว่า <coughs> จังว่าหลวงตาก็เลยเว้ารถ พาไปจันทบุรีน่ะรถบัสนั่น <coughs> เพิ่นว่า ขอเก้าพันซ้ำไปวัดพิษได้หลวงตาเด้อว่าซั่นโอ้ยสาธุสาธุว่าซั่นหลวงตาว่า จังซี่นะ <coughs> เนาะอันนี้เพิ่นมาปรึกษาหารือ เพื่อจะได้ทำบุญพิเศษซะว่าท่านเพิ่นว่าอยากเฮ็ดบุญ เพิ่นว่านะ เนาะ <coughs> กับนางสุภาพรพวงจันทร์ครูบารมีเพิ่นเนาะ อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ เพิ่นก็เลยทำบุญปัจจัยนี่ถวายบำรุงธาตุขันธ์หลวงตานี่หนึ่งพันบาท อันนี้ออกแต่ตีสี่ <laughs> ตีสี่มือหันกับพอทำวัดแล้วก็ขึ้นรถไปเลยจังสินะ เอาและนอกจากนั้นเนาะ คณะจากบ้านนิคมทหารผ่านศึก ดงหมูจังหวัดมุกดาหาร พระอาจารย์อาทิตย์กันตสีโล <coughs> เพิ่นมาเมื่อวานนี่ที่ขอเข้าปริวาสหลวงตาว่าท่านประมาณเพิ่นว่าสิบพรรษาพุ่นนี้นี่ เนาะ <coughs> เพิ่นมาเมื่อวาน แล้วก็โยมม้วน ศรีวิพันธ์ โยม ถนทัศา พาลึก เนาะขันพี่ก็ขออภัย โยมคำกิ่งอุดมนา โยมอัมพรเสนาเสียงเอ้ยสนอเสียง โยมกัญญกร ใจช่วง โยมสมนึก ศรีวิพันธ์เนาะ ทำบุญร่วมสร้าง สมเด็จพระพุทธโคดมนี่หกร้อยบาท <coughs> และพร้อมด้วยผลไม้เพิ่นเอามาเมื่อวานนี่อาจารย์เป็นพระญาติโยมมานะ สองขั้นรถพุ่นนะ รถปีกอับเต็มมาทางหลัง เนาะมีขนุน มะม่วงสับปะรด เป็นต้นเนาะ อนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ มื้อนี้ <coughs> เนาะ หลวงตาถามเบิงดัมมี่ เพิ่นถวายน้ำดื่มจันเด่นนะ <coughs> อยู่ บ้านหัวตะพาน เพิ่นไปสร้างพุทธรูปมันร้อยกว่าองค์แล้วมั้ง โอ้ยจะเป็นสร้างคักสร้างแน่อีหลี เนาะ อัน <coughs> เพิ่นเอามาถวายวัดเก่าเฮานี่ เดือนละ เดือนละเทื่อ น้ำเป็นแพ็คน่ะก็สิบโหล น้ำเป็นถังก็สิบถังทุกเดือนทุกเดือน เนาะเพิ่นเอามาถวายนี่ ก็ <coughs> ก็เลยถามเพิ่นหันถามเพิ่นนี่เดี๋ยวคุยกัน อันนี้จะขออนุโมทนาสาธุ เมื่อเช้าก็หมออัญชลีอุรารักษ์เนาะมาเจาะเลือดหลวงตา อัน ตรวจเบาหวานแล้วเบาหวานเพิ่นบ่ พอดีพอดีอยู่หัวร้อยเก้าว่าซั่น แต่ว่าหมอองค์อาจเพิ่นอยู่ <coughs> ขอนแก่น ศรีนครินทร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ยังอีกอันนึงว่าซั่นเบาหวานสะสมเพิ่นว่าเอ้า เบิ่งแล้วก็คือกันกับ นอเฮากินน้ำต้มน้ำตาลเข้าไปบางส่วนกับไปทำประโยชน์ บัดนี้เบาหวาน ใส่บ่เบิดมันก็สิสะสมซั่นตัวบัดนี้ โอโรมีจังสั่น เนาะ เป็นตะเบิงหลวงตาว่า เบาหวานสะสมว่าสั่นเพิ่นว่าเออเออว่าซั่นหลวงตาว่าเนาะ อันนี้เพิ่นก็เลยมาเจาะ เลือดเบิ่งท่านดอกอ้าวมื้อนี้หลวงตาอนุโมทนามาก็สมควร ธรรมะสั้นๆเด้อ ผู้ใดอยากเป็นคนงามนั่น คนงามได้